กรรมการสั่งไปงัวกรรมการสั่งไปงัว เอางัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับงัวต่อหัวต่อเขาได้เสีย
ผ่านแล้วเว้ย
อย่างนี้ไป เอ้ยดำเรามา เอ้ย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  เริ่มมืดแล้วนะครับเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว
เอาไปเองเว้ย
ราคาดำต่อแพงนะครับดำต่อแพงดำต่อแพง ดำต่อแพงดำต่อแพงดำต่อแพง พันร้อยต่อพันร้อยต่อพันร้อยต่อ ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะ สนามโพธิ์ทองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ใครที่จะอยากให้ถ่ายมวยต่อ โอนมาเลยครับโอนมาเลยเดี๋ยวจะนั่งถ่ายให้จนจบเลยครับ ได้ ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว เขาดีนะตัวดำนะเขาดีเขาอยู่ใน เขายาวเขาอยู่ในกว่านะครับ บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหา เริ่ม เทสสปอตไลท์นะครับเทสสปอตไลท์ละ โชคนำชัยไอเขียวนะครับเป็นฝ่ายชนะ ไข่โค วายวันทีมเป็นฝ่ายชนะนะครับโชค